สวัสดีค่ะ ความคิดเห็นแฟนๆ ในประเด็นพอเป็นลิซ่าคนมักจะคาดหวังให้เก่งรอบด้าน นอกจากด้านเต้นและแรปแล้ว ก็ถูกเพิ่มการคาดหวังว่าต้องเลิศด้านการร้องด้วย คลิปนี้แอดพาเพื่อนๆ มาส่องความเห็นแฟนๆ จากการทวิตข้อความของแอคเค้าท์หนึ่งในแพลตฟอร์ม ทวิตเตอร์ ที่ใช้ชื่อว่า ลิซ่า อิน มาย แอเรีย ยี่สิบ ค่ะ โดยเขาทวิตว่า พอเป็นลิซ่าคนมักจะคาดหวังให้เก่งรอบด้าน สำหรับไอดอลวงอื่นที่มีความเก่งเด่นๆด้านเดียว แฟนๆก็ proud แล้ว แต่สำหรับลิซ่าเด่นด้านเต้นและแรปซึ่งเป็นภาษาที่สองที่สามไปแล้ว ก็ถูกเพิ่มการคาดหวังว่าต้องเป็นเลิศด้านการร้องด้วย ถึงน้องเสียงไม่ไฮโน้ตแต่ก็ไม่เพี้ยนและไม่ลิปซิงค์นะจ๊ะ พร้อมกับแนบวิดีโอการร้องสดของน้องลิซ่าบนเวทีมาด้วยหลังจากที่ได้ทวิตนี้ไปก็มีคนมากดไลค์รีทวิตพร้อมกับมาแสดงความคิดเห็นมากมาย จะว่าอย่างไรนั้นมาดูกันค่ะ เริ่มจากศิลปินแรปตะวันตกที่แรปปังๆร้องเพลงได้ดีแต่ไม่เด่นร้องมีเยอะแยะไปนะ นี่ว่าน้องร้องดีเสียง stable มากจริงๆ ยังไม่เห็นเพลงที่น้องได้โชว์ skill การร้องเท่าไหร่ น้องมีของแหละแต่นี่ girl group ไง ทุกคนมีหน้าที่ของตัวเอง ถ้าใครเด่นเกินไปมันก็จะไม่ใช่วงอะสิเสียงน้องฟังได้เพลินๆค่ะ เพราะเราเป็นคนหนึ่งไม่ได้ชอบการร้องที่มีเทคนิคมาก เราชอบเสียงร้องออกมาจากธรรมชาติของนักร้องมากกว่า พูดแบบอวยเลยก็น้องครบเครื่องมากเลยนะ ร้องเต้นแรปได้หมดภาษาก็ได้แต่ความไฮโน้ตคือถ้าเป็นคีย์ที่เหมาะสมกับเสียงน้องเราก็ว่าน้องทำได้นะ แต่อย่าให้ทำเลยกลัวมีคนตายเพิ่มอีกด้านแรปด้านเต้นอยู่อันดับ top แบบแน่นอน ด้านร้องดันทำได้ดีอีก ถ้าไม่คิดว่าน้องเป็น standard จะเอามายกเปรียบเทียบทำไม ไม่ยอมรับว่าลิซ่าเก่ง แต่ในมาตรฐานทุกด้านก็ยังยกน้องมาเทียบตลอด อันนี้งงในงง นอกจากนี้เจ้าของทวิตเตอร์ต้นเรื่องค่ะก็ได้กล่าวอีกว่า ทำไมน้องถึงถูกการคาดหวังขนาดนี้ โปรดหยุดสงสัยในตัวท่าน แต่มันคือเรื่องจริงมากๆ น้องมีครบทุกอย่างเลย ภูมิใจในฐานะติ่ง ว่าลิซ่าไม่ได้ดังเพราะความสวยเพียงอย่างเดียว น้องมีความสามารถมากด้วย ไม่งั้นโดนกดโดนดูถูกแน่ ยิ่งมาจากวงดังขนาดนี้เนติเซนเกาหลีไม่ปล่อยไปง่ายๆ แต่น้องขยันใจรักสู้ในสิ่งที่ทำ ทำให้หาจุดอ่อนไม่ได้เลย ชื่นชมในจุดนี้อย่างมากหัวจะปวดนะคะ จริงๆ ตำแหน่งลิซ่าคือ main rap และ dance นะคะ จะให้เต็มสิบไม่หักสักตำแหน่งเลยหรอคะ แอดดูแล้วน้องร้องได้ในระดับดีเลย เสียงร้องสดแบบไม่เพี้ยนและมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองที่ฟังดูก็รู้ค่ะว่าใครร้อง อย่างที่ แอคเคาท์ ลิซ่า อิน มาย แอเรีย เขากล่าวนั่นแหละค่ะ อย่าไปสงสัยในตัวท่านลิซ่าเลยค่ะ แค่นี้ก็โดดเด่นเกินใครแล้วเนาะและนี่ค่ะก็เป็นทวิตและคอมเมนต์เกี่ยวกับการที่น้องลิซ่าถูกการคาดหวังให้เก่งรอบด้านจากแฟนๆที่แอดนำมาแชร์ให้ได้ดูกัน ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็มาคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ